สวัสดีครับ เจอกันกับ ZoLKoRn Vlog นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่หลายๆท่านอาจจะมองข้าม หรือจำนวนไม่น้อยเข้าใจกันผิดๆ เข้าใจกันคลาดเคลื่อน หรือบางคนไม่ได้สนใจไปเลยกับเรื่องของอุณหภูมิห้อง และอุณหภูมิของ ซี พี ยู เวลาที่ทดสอบ heatsink หรือเวลาที่ใช้งานกัน ตรงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเมื่ออุณหภูมิห้องแตกต่างกัน ส่งผลต่อเรื่องของอุณหภูมิ ซี พี ยู มากขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็น heatsink ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำ พอดีผมจะรื้อตัวเครื่องลงว่าจะเอาเซต เอ เอ็ม สี่ ขึ้นนะครับ เพื่อนำเสนอเรื่องของ Battlefield หก ต่อ แล้วตอนที่ผมเข้ามานั่งเล่นเกมไม่ได้เปิดแอร์ แล้วก็สังเกตดูอุณหภูมิ ซี พี ยู เอ้ย มันแตกต่างไปจากที่ทดสอบไปก่อนหน้านี้เยอะพอสมควรเลย ซึ่งนะครับ ถ้าหากเราดูจากผลการทดสอบที่ทดสอบเอาไว้อุณหภูมิห้อง ยี่สิบหกจุดเก้า C โดยประมาณหรือว่า ยี่สิบเจ็ด C ต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง Full Load ตอนรัน Power Max หนึ่ง นาที หกสิบแปด องศา C แล้วก็เปลี่ยนพัดลมใส่ของ ไอ โอ ที เอ หกสิบเก้า ก็ถือว่าอยู่ในเรทแบบแกว่งไปแกว่งมา หนึ่ง องศา C แต่ทั้งนี้ที่ผมหยิบมาพูด เนื่องจากว่าหลายครั้งที่มีคำถามกันว่าเนี่ยผมใช้ซิงค์ตัวเดียวกัน ใช้ชุดน้ำตัวเดียวกัน ใช้ ซี พี ยู รุ่นเดียวกัน แล้วทำไมอุณหภูมิมันต่างกันเยอะ หรือในกรณีที่บางคนซื้อ heatsink ตัวใหม่มา ซื้อชุดน้ำตัวใหม่มา ทดสอบเปรียบเทียบคนละช่วงเวลา วันนี้ยังใช้ซิงค์ลม พรุ่งนี้คุณซื้อชุดน้ำมา แล้วก็เอามาทดสอบเปรียบเทียบ แล้วก็มาโพสต์บอกว่าเนี่ยผมซื้อซิงค์ใหม่มา เย็นลงเยอะเลยหายไปเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งเราจะมีตัวแปรที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิห้อง ตรงนี้ผมมาให้ดูเลยว่าระหว่างนอกห้องแอร์กับห้องแอร์กับสภาพแวดล้อมของเครื่องที่ผมทดสอบแบบนี้ คืออยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน ไม่ได้อยู่ในเคส พัดลมเดิมๆ ตอนนี้นะครับ ปรับรอบสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบสำหรับซิงค์ตัวโคเทสึที่ทดสอบไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ภาวะห้องแอร์ อุณหภูมิ ยี่สิบห้าจุดหก ถือว่าต่ำลงมาจากทดสอบก่อนหน้า ยี่สิบหกจุดเก้า ประมาณ หนึ่งจุดสาม C อุณหภูมิห้องที่ต่างจากก่อนหน้า หนึ่งจุดสาม C อุณหภูมิ ซี พี ยู Full Load หกสิบแปด ตรงนี้พอเป็นอุณหภูมิห้องที่ต่ำกว่า เรามาดูนะ อุณหภูมิ ซี พี ยู สูงสุดจะเหลือเท่าไหร่ จากนั้นเรามาดูกันต่อว่าถ้าเกิดผมปิดแอร์ อุณหภูมิห้องร้อนๆ อุณหภูมิห้องนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ C นะครับ ถ้าไม่ได้เปิดแอร์ โอเค มาตรงนี้ก่อนจะได้ประหยัดเวลา ผมจะรันเหมือนเดิมนะ เอ วี เอ็กซ์ หนึ่ง นาทีแล้วมาสังเกตกันนะครับ ซี พี ยู ตัวเดิม เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ปลด Power Limit สุด ก็สังเกตเรื่องของ clock การเลี้ยงตัวว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อุณหภูมิห้องตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดห้า เป็นที่เรียบร้อย กดจึ๊ก แล้วก็รอดูกันนะ ว่าก่อนหน้านี้อุณหภูมิห้องเท่าไหร่นะ ยี่สิบหกจุดเก้า นะครับ ซี พี ยู หกสิบแปด แม่ยังไม่ หกสิบ เลย ตอนนี้ผ่านไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่งจะ หกสิบสี่ หกสิบเอ็ด นะครับ และเดี๋ยวหลังจากนี้ผมปิดแอร์ แล้วก็เดี๋ยวมารันให้ดูอีกรอบหนึ่งในสภาพแวดล้อมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดให้ดูกันแบบสดๆร้อนๆดีก็ได้ หยิบรีโมทมานะครับ หกสิบสาม ครึ่งทางแล้ว จะต่างกันเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้หลายคนจินตนาการออกหลายๆอย่าง ไม่ว่าเวลาจะดูผลการทดสอบ heatsink จากต่างประเทศ ที่เขาเรียกว่าอุณหภูมิ ambient ก็คืออุณหภูมิสภาพแวดล้อม บ้านเขาแตกต่างจากบ้านเรา บางทีเขาไม่ได้เปิดแอร์หรอกนะครับ เขาก็ทดสอบ หรือช่องอื่นๆ ช่องต่างๆ ที่นำเสนอ เวลาทดสอบบางทีไม่ได้มีการโชว์อุณหภูมิห้องแบบนี้ให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน แล้วเราก็มองว่าเออตัวนี้เย็นกว่าเยอะ ออกมาแล้ว หกสิบสาม องศา C เดี๋ยวผม capture นะครับ นี่ แค่ตรงนี้สั้นๆ คิดว่าน่าจะเริ่มมองภาพกว้างๆออกแล้วนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ สูงสุด หกสิบสาม C หกสิบสาม หกสิบสาม แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็น เอเวอเรจ เฉลี่ย อ่า นี่มันต่ำลงมาแล้วนะครับ ดูที่นี่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า และถ้าเกิดเทียบกับก่อนหน้าที่ทดสอบอุณหภูมิห้องเท่าไหร่นะ ยี่สิบหกจุดเก้า ตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดห้า ยี่สิบห้าจุดห้า กับ ยี่สิบหกจุดเก้า หนึ่ง C ถ้า ยี่สิบห้าจุดเก้า หนึ่ง C หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า C อุณหภูมิห้องต่างกันแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า C แต่อุณหภูมิ ซี พี ยู ออกมา หกสิบสาม ก่อนหน้านี้เท่าไหร่ หกสิบแปด หกสิบเก้า ตอนนี้อุณหภูมิ ซี พี ยู ซิงค์ตัวเดียวกัน ซิลิโคนตัวเดิม สภาพแวดล้อมเหมือนเดิม แค่อุณหภูมิห้องลดลง หนึ่งจุดห้า C อุณหภูมิ ซี พี ยู ลดลงมากกว่า ห้า C และหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำการปิดแอร์ อ่ะกดเกินไปนิดนึง โอเค ปิดแล้วนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนึง เนื่องจากว่าห้องนี้ซีลดี เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวไม่แตะอะไรทุกอย่างจะอยู่ในตำแหน่งเดิม แล้วมาดูอุณหภูมิห้องที่ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ C นะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู ตัวเดิมของเรากับสภาพแวดล้อม ห้องเดิมๆ การวางเคสนะครับ ยังอยู่แบบนี้ทุกอย่าง แล้วอุณหภูมิ ซี พี ยู ที่ออกมาจะเป็นเท่าไหร่ ลองเดากันดูก่อนก็ได้นะครับ ระหว่างที่ ผมนั่งรอตรงนี้แต่สำหรับท่านผู้ชมคงไม่ต้องรอหรอกเสี้ยววินาทีแค่กระพริบตาแต่สำหรับผมอาจจะต้องรอ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเพื่อให้อุณหภูมิห้องห้องนี้สูงขึ้นไปในจุดที่แบบว่าถือว่าเป็นปกติไม่ใช่ห้องแอร์ก็ผมต้องพอสตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ในเวลาต่อมา โอเคครับกลับมาว่ากันต่อตอนนี้อุณหภูมิห้องน่าจะระอุได้ที่แล้วล่ะ สามสิบหนึ่งจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับพยายามจะให้สูงกว่านี้ผมนั่ง burn ทุกอย่างทิ้งไว้เปิดไฟทุกดวงในห้องเพื่อสร้างความร้อนแต่มันก็ขึ้นได้แค่นี้เนื่องจากว่าสภาพห้องดีเกินไปรวมทั้งอุณหภูมิข้างนอกค่อนข้างต่ำด้วยในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันคราวนี้จากก่อนหน้านี้ที่ผม burn ให้ดูกับเซตเดียวกันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมตำแหน่งเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพัดลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอุณหภูมิห้องณตอนนั้น ยี่สิบห้าจุดสี่ หรือว่า ยี่สิบห้าจุดห้า ตอนที่ burn ตอนนี้ สามสิบหนึ่งจุดสี่ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นประมาณ หก องศาซีนะครับก็ลองมาดูกันเลยนะว่าคราวนี้กับสภาพห้องไม่แอร์ที่อุณหภูมิถือว่าประมาณถัวเฉลี่ยของบ้านเรานะครับผลของอุณหภูมิ ซี พี ยู จะเป็นอย่างไรบ้าง ลุย หนึ่ง นาทีเหมือนเดิม จากที่มันแค่ หกสิบ เท่าไหร่นะ หก หกสิบ อ่ะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปดูที่ capture นะครับพอตรงนี้มัน หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ก่อนหน้านี้ที่รันไปรู้สึกว่าจะประมาณ หกสิบ หกสิบสี่ หกสิบห้า ใช่ไหม ตอนนี้นี่ ขึ้นมาอ่ะลืมตั้งเวลานอนขออภัยด้วยนะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ stop เลือกหนึ่งนาที แล้วก็ตูน reset ไม่เป็นไรนะนะครับเราไม่ได้เอาแบบว่าเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้องแลบให้ดูแบบทำความเข้าใจว่าอุณหภูมิห้องที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมากถึงหกองศาซีกับช่วงเวลาที่ต่างกัน ประมาณหนึ่งนะครับสองชั่วโมงกว่าๆเพื่อให้ห้องมันร้อน จากเดิมที่มันแค่หกสิบกลางๆแล้วตอนนี้เจ็ดสิบห้าละนะครับ คงจะเข้าใจแล้วเนาะว่าอุณหภูมิห้องเพิ่มขึ้น หนึ่ง ซี อุณหภูมิ ซี พี ยู ไม่ได้เพิ่มขึ้น หนึ่ง ซี อุณหภูมิห้องเพิ่มขึ้น ห้า ซี อุณหภูมิ ซี พี ยู ไม่ได้เพิ่มขึ้น ห้า ซี นะครับอ่าครึ่งทางและสามสิบกว่าวิ ยังจะไปอีกไหม clock ยังคงเลี้ยงตัว สี่จุดแปดห้า เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูภาพที่แคปเอาไว้เปรียบเทียบกันนะครับ เรื่องของวิดก็ยังคงอ่าเท่าเดิม เจ็ดสิบหก ซี เหมือนจะไม่ขึ้นไปกว่านี้แล้ว หรือยังจะขึ้นไปอีกไหม รอดูนิดนึง เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะไม่ขึ้นละ ทรงตัวอยู่ โอเค Capture Print และทำการเปรียบเทียบนะครับ กับที่ทดสอบไปก่อนหน้า Picture Screenshot นี่ แล้วก็เอาอันนี้ยุบลงไปนะครับ ก่อนหน้าที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้าจุดสี่ C หรือ ยี่สิบห้าจุดห้า อุณหภูมิ ซี พี ยู หกสิบสาม องศา C นะครับ และพอมาเป็นอุณหภูมิห้อง สามสิบหนึ่งจุดสี่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ อุณหภูมิ ซี พี ยู เป็น เจ็ดสิบหก C ลองดูความแตกต่างนะครับ ว่าต่างกันเท่าไหร่ อุณหภูมิห้องเพิ่มขึ้น หก องศา C ตอนนี้ เจ็ดสิบหก ลบย้อนกลับไป หกสิบสาม ลบ หกสิบสาม เท่ากับอุณหภูมิห้องเพิ่มขึ้น สิบสาม องศา C เห็นไหมว่าตัวเลขตรงนี้ใกล้เคียงกับที่ผมพูดอยู่ตลอดในไลฟ์ เวลาผมทดสอบสภาพแวดล้อมแบบนี้ แต่อยู่ในห้องแอร์ และเงื่อนไขเดียวกันก็คือของผมอยู่นอกเคสนะครับ พออยู่ห้องไม่แอร์ ก็บวกไปอีกประมาณ สิบ C หรือรวมเคสรวมอะไรประมาณ สิบห้า C ดังนั้นที่ผมบอกไปไม่ได้เป็นตัวเลขมั่วๆนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันแบบชัดๆแบบเต็มๆ และตามที่พูดไปแล้วนะครับว่าคงจะเห็นและคงจะเข้าใจนะว่าคราวนี้เวลาที่เราจะเปรียบเทียบผลการทดสอบในที่ต่างๆ รูปแบบการทดสอบที่แตกต่างกันออกไป อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน แม้จะ หนึ่ง องศา C ก็ส่งผลมากมาย อย่างที่ผมรันทีแรกที่ว่า หกสิบสาม องศา C เทียบกับที่ผมทดสอบก่อนหน้านี้ หนึ่ง วันนะครับ แต่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบหกจุดเก้า กับอุณหภูมิ ยี่สิบห้าจุดสี่ ยี่สิบห้าจุดห้า ต่างกันแค่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า องศา C สำหรับอุณหภูมิห้อง อุณหภูมิ ซี พี ยู จาก หกสิบแปด เหลือ หกสิบสาม หายไปหรือว่าเพิ่มขึ้น ห้า องศา C กับอุณหภูมิห้องที่เพิ่มขึ้นแค่นิดหน่อย อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ต่างกันเยอะ มันไม่ได้แปรผันตรงนะครับ กับเรื่องของอุณหภูมิที่ว่าอุณหภูมิห้องเพิ่มขึ้น หนึ่ง C ซี พี ยู จะต้องสูงขึ้น หนึ่ง C ด้วย ดังนั้นคราวนี้คงจะเห็นภาพแล้วนะ ว่าเพราะอะไรผมถึงค่อนข้างซีเรียสหรือว่าแบบจริงจังกับการนั่งดูอุณหภูมิตรงนี้ เวลาที่ผมทำการทดสอบ heatsink ให้ชมกัน แล้วก็หลายๆคนที่ชอบเปรียบเทียบของเพื่อนนะครับ หรือซื้อมาเองแล้วเปรียบเทียบกันคนละวัน อุณหภูมิห้องที่แตกต่างกันเล็กน้อยก็ส่งผลชัดเจน นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่า บางทีเวลาทำการทดสอบ แล้วอุณหภูมิของ ซี พี ยู ที่เรา burn ที่เรา benchmark ต่างกัน หนึ่งถึงสอง C ผมถึงพูดว่ามันคือไม่ต่างหรือมองว่าไม่ต่างดีกว่า เพราะอะไร เพราะการทดสอบของเราไม่ใช่ห้องแลบที่บางครั้งอุณหภูมิที่นี่ต่างกัน ศูนย์จุดห้า C ซี พี ยู อุณหภูมิอาจจะต่างกัน หนึ่ง C สอง C หรือมันมันดีดไปดีดมาได้นะครับ นี่แหละก็คือเวลาทดสอบ heatsink ทดสอบซิลิโคนอ่าโดยเฉพาะซิลิโคนที่บางที test มาต่างกัน หนึ่ง C สอง C แล้วบางคนมองว่าตัวนี้เย็นกว่าเปรียบเทียบกันจะเป็นจะตายนะครับ ราคาต่างกันหลายร้อย แล้วไม่ทำความเข้าใจกับส่วนนี้ก็บางทีเปลืองตังค์เปล่าๆนะครับ โอเค น่าจะเคลียร์นะ เดี๋ยว อะไรแล้วนะอ๋อจะมีภาคต่อให้ดูว่า เออ ถ้าแบบนี้ ถ้าผมยกชุดแบบนี้อยู่ในเคส แล้วก็สภาพแวดล้อมประมาณนี้นะครับ มันจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างจากอยู่นอกเคสมากขนาดไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนวันนี้ตรงนี้น่าจะได้ ได้เรียกว่าได้มุมมอง ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ หากมีคำถามข้อสงสัยก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชม ฝากติดตามผลงานกด Subscribe กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือน ชอบคอนเทนต์ กดไลค์ ไม่ชอบก็กด Dislike วันนี้แค่นี้แหละ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม บายครับ